มาชมบรรยากาศบนเขานะครับ <coughs> มาอยู่ที่ เขา เขาสองโลกครับ จะได้เดินขึ้นเขาอีกนะ นี่ก็ถ้ำนะครับ มีถ้ำอยู่ข้างบน เดี๋ยวเย็นนี้ก็จะได้ เข้าไปปฏิบัติในถ้ำ โอ้ก็ถือว่าป่าธรรมชาตินะครับ ป่าเป็นพันๆไร่ โอ้ย แล้วก็เดินขึ้นมา เดินไปอีก ครับ กุฏิ ข้างบนเขานะครับ <coughs> สักพดนะครับ ไม่ได้อยู่ในชุมชน <laughs> ก็อยู่บนเขานะวัดอยู่บนเขาเลย ครับห่างชุมชน ก็จะเพื่อปฏิบัติ บนเขา ก็มีทางเรื่องลง เฉพาะรถนิดๆหน่อยๆสร้างกุฏิ ครับ โอ้ย ตอนเดินขึ้นมาก็โอเคเดี๋ยว ในตอนลงนะ ป่าโดยรอบ เต็มด้วยป่า ที่ เป็นที่โล่งเป็นจุดๆเพื่อได้สร้างกุฏิ สร้างศาลา ศาลาก็น่าจะอยู่ด้านล่าง กุฏิอยู่ด้านบน <coughs> แล้วก็กุฏิ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาด เขาดู โอ้ ข้างล่างก็จะเป็นศาลา ก็ลงมา ที่นี่ก็ จะมีโรงครัว ก็มีญาติโยมเอาของมาถวาย ครับเขาอีกลูกหนึ่งนะ ครับไม่มีหมู่บ้านไม่มีหมู่บ้าน พ่อ เขาลูกหนึ่งเออ